นิทานเรื่อง โบอิ้งเต่าผจญโลก เรื่องเล่าของเต่าน้อยหัวใจใหญ่ กับโลกใบกว้างและความรักที่แท้จริง ในบ้านหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยสวนดอกไม้และเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว มีเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าโบอิ้ง โบอิ้งอาศัยอยู่กับเจ้าของผู้แสนใจดีชื่อว่าพี่บิว พี่บิวรักโบอิ้งมาก ให้อาหารอย่างดี พาเดินเล่นในสวน พูดคุยด้วยกันทุกวัน แต่ถึงจะได้รับความรักแค่ไหน ในใจของโบอิ้งก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไป โลกภายนอกจะเป็นยังไงนะ จะมีหญ้าสีเขียวกว่านี้ไหม แล้วทะเลที่พี่บิวเคยพูดถึงจะสวยขนาดไหน วันหนึ่ง ขณะที่พี่บิวเผลอเปิดประตูสวนทิ้งไว้ โบอิ้งก็ค่อยๆคลานออกไปด้วยหัวใจที่เต้นตึกตัก บทที่1 โลกภายนอกน่าตื่นเต้น โบอิ้งคลานผ่านพงหญ้า ผ่านบ่อน้ำเล็กๆ เจอแมลงเต่าทองทักทาย เจอกบที่ร้องเพลงให้ฟัง เจอฝูงผีเสื้อที่โบยบินรอบตัว โบอิ้งตื่นเต้นจนลืมเวลา ลืมทิศทาง ลืมบ้าน ว้าว โลกใบนี้สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย บทที่2 ลมหายใจของการหลงทาง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สิ่งต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป หญ้ากลายเป็นเงาดำ เสียงแมลงที่เคยไพเราะ กลายเป็นเสียงแปลกประหลาด ฝนเริ่มตก ฟ้าเริ่มร้อง โบอิ้งตัวสั่น ทางกลับบ้านอยู่ไหน พี่บิว ผมกลัว โบอิ้งหลบอยู่ใต้ใบไม้ พยายามจำเส้นทาง แต่ทุกอย่างดูเหมือนกันไปหมด บทที่3 เต่าน้อยในเมืองใหญ่ เช้ารุ่งขึ้น โบอิ้งคลานต่อจนหลงเข้าไปในเขตเมือง เสียงรถยนต์จอแจ เสียงผู้คนวุ่นวาย ไม่มีใครมองเห็นเต่าตัวเล็กๆที่เดินหลบเท้า ผมไม่อยากผจญภัยแล้ว ผมแค่อยากกลับบ้าน แล้ววันหนึ่ง ขณะที่โบอิ้งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ใต้พุ่มไม้ข้างทาง เสียงหนึ่งที่เขาจดจำได้ดีดังขึ้นใกล้ๆ โบอิ้ง โบอิ้งอยู่ไหนลูก บทที่4 หัวใจที่เรียกกลับบ้าน โบอิ้งเงยหน้า น้ำตาไหล นั่นคือพี่บิว เจ้าของที่แบกป้ายตามหาเต่าทั่วเมือง พี่บิวอุ้มโบอิ้งขึ้นมากอดแน่น อย่าหายไปอีกเลยนะ เจ้าตัวดี โบอิ้งไม่ได้ตอบอะไร แต่เขารับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงของพี่บิว บทสรุป บทเรียนของเต่าน้อย หลังจากวันนั้นโบอิ้งไม่คิดจะหนีออกไปอีก แม้โลกภายนอกจะน่าตื่นเต้น แต่มันก็ไม่อบอุ่นเท่าอ้อมกอดของพี่บิว และบางครั้งความรักที่แท้จริงก็คือบ้านที่เราไม่อยากจากไปไหนอีกเลย แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าน่าสนุก อาจมีด้านที่เราไม่คาดคิด ความรัก ความห่วงใย อาจไม่หวือหวา แต่มั่นคง โลกภายนอกกว้างใหญ่ก็จริง แต่บ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเสมอ